โค้ชเอมขาขอสอบถามหน่อยค่ะทำไมถึงดึงดูดแต่สแกมเมอร์และคนที่ไม่จริงจังเข้ามาในชีวิต โค้ชเอมจะมาให้หลัก การที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของจิตใต้สำนึก คือเวลาที่เราดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเราอะ เหตุผลหลักๆคือมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ถ้าสภาวะจิตใจของเรา หรือในหัวสมองของเรา มันชินชา มันเคยชินกับเรื่องที่ ลบ negative เยอะๆ หรือในเรื่องที่แบบว่าในเรื่องสแกมเมอร์เยอะๆ จึงไม่แปลกที่เราจะดึงดูดพวกสแกมเมอร์เข้ามา แล้วเราจะแก้ยังไงคะ วิธีแก้คือคุณต้องตั้งชุดข้อมูลกับตัวเองในเรื่องของความรักที่มันดีสำหรับคุณน่ะว่าเฮ้ยคุณต้องการความรักแบบไหน คุณต้องการความรักรูปร่างหน้าตาแบบไหนให้คุณนึกถึงภาพจินตนาการ เพราะบางคนในชีวิตจริงอาจจะไม่เคยสัมผัสในเรื่องเหล่านี้ แต่คุณจะต้องให้มันเกิดขึ้นในโลกความคิดของคุณ เวลาที่คุณคิดนะคะ ความสำเร็จทุกความสำเร็จจะสตาร์ทด้วยความคิดเป็นหลัก จากนั้นจะส่งต่อในโลกปัจจุบัน ดังนั้นให้คุณคิดภาพในหัวของคุณ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม ทีนี้พอคิดบ่อยๆ วนๆ ซ้ำๆ คุณจะดึงดูดเรื่องเหล่านั้นขึ้นมา แล้วนะคะ ในโลกภายนอกสิ่งที่คุณจะต้องทำให้คุณเรียนรู้ เกี่ยวกับคน อันไหนคือคนที่จริงจัง อันไหนคือคนที่ไม่จริงจัง สแกมเมอร์มีลักษณะหน้าตา สร้างสถานการณ์แบบไหน เวลาที่คุณอยากสำเร็จอ่ะ คุณต้องเรียนรู้ทั้งโลกภายในคือความคิดหรือจิตใจตัวเอง แล้วก็โลกภายนอกที่คุณจะต้องเป็นคนที่เฉลียวฉลาดให้ทันคน ดังนั้นนะคะ สองสิ่งเนี้ยมันจะเป็นการที่ทำงานควบคู่กัน เวลาที่ทำงานควบคู่กัน จักรวาล universe จะดึงดูดสิ่งที่คุณนึกสิ่งที่คุณคิด แม้กระทั่งสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำณขณะนี้เข้ามาหาคุณ โค้ชเอมเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ